อันนี้ไม้สะเดาครับผมที่อ่าผมสิพาตีปอนก่อนครับ ผมเสียดเป็นหนาสามหนาซี่นะครับผมนะ อันนี้ผมกะ <laughs> นี่ นี่แนวตีเส้นครับเอามานํอยู่แต่ว่ามันมันบ่มีน้ำยาครับมันมัน มันตีได้กับเป็นหรอกเนาะ ว่าเดี๋ยวไปเอ่อซื้อน้ำยามาใส่กับขี้ข้านครับ ขั้นไปร้านค้า ผมเลยใส่สูตรเก่าครับพี่น้องสูตรเก่าจะไหนดี ผมกาวเลยครับ เห็นบ่ ผมเสียวไข่ข้วงปักเป็นระยะระยะครับปักไปสามอันครับ พูดอันอันสุดท้ายที่สมๆเห็นบ่ไข่ข้วงครับ ขันซุ่มนี่เป็นมะม่วงเนาะ อันตรงกลางนี่ที่เป็นอันไข่ข้วงปักแบนนะครับนะ เดี๋ยวซูบกลับขึ้นมานะครับ ผมสีเอาตาลิงเอาผมสีเอาเลยเครื่องนี้ กาวเลยครับ เดี๋ยวสีเบิง ครับผม เนี่ยนึงครับผมปักเอาตาลิงเอาเนาะเนี่ยนึง ไข่ข้วง แล้วอันสุดท้ายผมครับนะ เออ <laughs> คน <laughs> คือมันง่ายแท้ดิโอ้เนาะผมเป็นคนบ่ค่อยมักยากครับ มื้อนี้ก็สิเอาแบกบูมาลุยคือกันเออคือเก่าครับบ่แม่นคือกันนี่ แบกบูตัวที่ว่าผมไปตัดไอ้ตอไม้ฝังดินว่านครับนะเออมื้อนี้ผมสิตีปอนไว้ซื่อๆครับว่าผมสิยังยังบ่ซอยหรอกว่าไอ้มื้อนี้มันเป็นไอ้ เอ่อเป็นวันเกิดของลูกสาวผมนะครับผมสิไปจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวก่อนตีตีปอนไว้ซื่อๆเนาะอ่ะ ว่าแล้วเป็นการบ่เสียเวลาครับจัดเลย คนหลงงงมันงูเลยวะ เดี๋ยวปาดมันนี่เขาข้างในหน่อยนึงเนาะ เออ <laughs> ไข่เก่าหน่อยนึงครับพี่น้องดีกว่าเก่าอยู่ครับตรงอยู่ <laughs> ฮะเอาเลยทีนี้ โอ้ย อัน <laughs> บ่รอดเอาพี่น้องสังเกตว่าเมื่อกี้นี่ควันกุ๊บเลยครับ ไอ้บ่แม่นสูใหม่บ่แม่นบาใหม่ดอกมันไอ้ สูมันเบิดคมครับตั้งแต่ผมเป็นไปพาไม้บักขนี่ บักบักมี่บ่แม่นขนี่ <laughs> ไม่บักขนุนมีตะกี้นะครับที่ว่าผมใส่เครื่องไอ้นิวเวสี่แปดแปดไปพานะครับก็ใส่สูตัวนี้แหละที่นี่มันมันเบิดคมตั้งแต่พุ่นละ ผมก็ยังพอได้แท่งคมเรืออยู่ครับ คันสูคมมันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง คือว่ามันมันมีความคมเลยก็กระเท่าว่าเอาเหล็กนี่ไปถูใหม่เสือ นะครับถูบางทีมันเกิดความร้อนครับมันก็สิเป็นควันขึ้นนะครับผมนะถ้าสูมันคมมันถือว่าเป็นที่นะครับ อ่ะผมก็สิเลยว่าเสียไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะเอาเป็นคลิปหน้าดีกว่าเนาะครับเพราะว่า อ่าผมดีไปแท่งไปเลยมันก็สิเสียเวลาไปโดนเตือนครับนะผมก็สิเฝ้าไปอ่า ทำทำธุระนะครับนะวันเกิดลูกสาวนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปครับเป็นกระเจียวเปียกบูนมาพายบางอีกครับ นะพี่น้อง คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ ไปแต่งสู่ก่อนเด้อไป